สวัสดีครับ มีคนสอบถามผมนะครับว่าทำไมผมถึงอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นะฮะ ก็จริงๆเรื่องนี้มันก็ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ผมต้องการที่จะอ่านดูแต่ละคนเฉยๆนะครับว่าเขามีความคิดยังไงบ้างนะครับ แล้วผมคิดว่าการอ่านทุกๆคอมเมนต์เนี่ยมันก็ได้ประโยชน์นะฮะ อันที่2มันเป็นการฝึกทำให้ผมอ่านได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ ช่วงแรกมันก็ลำบากพอสมควรนะครับ เนื่องจากเวลาที่มีหลายๆคอมเมนต์เนี่ยอ่าน เราต้องตอบด้วยแล้วก็ทำงานด้วยในแต่ละวันเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากนะครับ แต่พอเราทำไปสักพักหนึ่งมันก็เร็วขึ้นแล้วก็ชินเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แต่เหตุหลักๆเลยที่ผมพยายามตอบให้ครบทุกคอมเมนต์นะครับ มันก็เนื่องมาจากว่าผมเข้าใจนะครับว่าเวลาที่คนไข้มาหาผมเนี่ยนะฮะตอนอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ย เวลาที่เจอหมอครั้งหนึ่งเนี่ยมันน้อยมากนะครับ อาจจะถามได้ไม่ครบที่เราต้องการจะรู้หรือบางครั้งเข้าไปนั่งแล้วก็ยังงงอยู่ไม่รู้จะถามอะไรนะครับ กลับบ้านไปแล้วถึงจะเริ่มมีคำถามหรือบางทีหาหมอเสร็จปุ๊บกลับบ้านไปแล้วก็เจอญาติๆเจอครอบครัวเขาถามอ้าวเราลืมถามคำถามนี้แล้วเราก็งงแล้วไม่รู้จะทำยังไงดีก็ต้องหาที่ถามนะครับ คุณหมอแต่ละคนเนี่ยก็แน่นอนว่างานยุ่งนะครับผมก็เข้าใจนะครับรวมทั้งคุณหมอที่สละเวลามาทำ YouTube ให้ท่านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางภาษาไทยภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นๆก็ดีนะครับ ผมก็ทราบมาว่าแต่ละท่านก็มีภาระเยอะนะครับเวลาที่เขาตอบคำถามเนี่ยบางครั้งเขาอาจจะไม่ว่างตอบท่านหรือว่าบางครั้งเราไปโพสต์ถามคำถามเขาเขาก็ อาจจะไม่สามารถตอบได้ทั่วถึงนะครับบางครั้งก็ไม่ได้ตอบเพราะว่าภาระหน้าที่การงานเขาก็เยอะนะครับผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าผมพอมีเวลาเนี่ยแล้วยังมีกำลังความสามารถที่จะตอบท่านได้ก็จะตอบอยู่เรื่อยๆนะครับพยายามจะอธิบายให้ท่านเข้าใจนะครับเพราะว่าผมมองว่าตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าทุกๆคนได้ความรู้ที่ถูกต้องไปนะครับ มันก็จะเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองแล้วก็ที่สำคัญคือท่านก็สามารถที่จะเอาตรงเนี้ยไปเป็นความรู้ให้ตัวเองและขยายผลไปสอนคนอื่นต่อได้นะครับผมคิดว่าถ้าผมทำเล็กๆน้อยๆเท่าที่ผมทำได้มันก็น่าจะเป็นประโยชน์กับคนเยอะๆนะครับผมคงไม่สามารถไปสอนทุกคนได้มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่ถ้าผมสามารถอย่างน้อย สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้ความรู้กับท่านที่มาดูช่อง YouTube ของผมได้เนี่ยท่านก็คงจะเอาไปเล่าให้ครอบครัวที่เหลือฟังเท่านั้นเองนะครับสำหรับคนที่เขาไม่ได้มาดูช่องทาง YouTube ของผมซึ่งมันก็เป็นช่องทางเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับที่ผมพอจะทำได้นะฮะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยผมคิดว่าการที่ผมตอบทุกๆอย่างเนี่ยนะครับผมต้องการเวลาผมดูคนไข้คนหนึ่งผม คิดว่าข้อมูลทุกๆอย่างมันมีประโยชน์นะครับเราต้องเอาข้อมูลทุกอย่างมาวิเคราะห์มาทำความเข้าใจผมก็เลยเป็นนิสัยส่วนตัวนะครับที่เวลาที่ผมดูอะไรสักอย่างหนึ่งผมพยายามจะใส่ใจในทุกๆรายละเอียดนะครับผมเอาทุกรายละเอียดมา ให้มันมีความหมายนะครับ ก็เหมือนกับเวลาที่ผมอ่านหนังสือสักเรื่องหนึ่งนะครับ ทุกๆอย่างทุกๆข้อความที่ผมอ่านเข้าไปเนี่ยผมจะเอามาคิดต่อว่าเฮ้ยมันดียังไงมันเอาไปใช้ทำอะไรได้นะครับ แล้วก็การที่ผมอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์มันจะทำให้ผมทราบเลยว่าปัจจุบันเนี้ยคนเขาคิดกันยังไงนะครับ อาจจะไปคิดในทางที่ผมไม่เคยรู้ไม่เคยคิดมาก่อน ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งช่วยในการพัฒนาของตัวผมเองด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าผมทำแบบนี้แล้วคนที่ได้ประโยชน์ก็มีแต่พวกท่านนะฮะ ไม่นะครับ ตัวผมเองก็ได้ประโยชน์ไปด้วย ซึ่งผมก็เลยคิดว่ามันก็ดีนะครับ เพราะว่า เราก็ควรจะต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆถูกไหมครับ ทีนี้ ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าบางครั้งผมก็ไม่ได้ตอบบางคอมเมนต์เนื่องจากว่า YouTube เนี่ยเขาจะแจ้งเตือนผม ถ้ามันเป็นข้อความใหม่เนี่ยผมจะเห็นแน่ๆนะครับ แต่ถ้ามันเป็นข้อความเก่าเช่นว่าไปตอบในคอมเมนต์เดิมๆหรือว่าไปตอบซ้ำกับคนเดิมๆไปตอบอยู่ใต้คอมเมนต์คนอื่นเขาเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันจะไม่เตือนผมนะครับ แล้วผมก็จะไม่เห็น <laughs> พอไม่เห็นก็จะไม่ได้ตอบท่านนะ ท่านก็อาจจะสงสัยทำไมผมไม่ตอบคอมเมนต์อันนี้นะฮะ ถ้าผมไม่ตอบนานๆก็แนะนำว่าไปโพสต์ใหม่เลยดีกว่านะครับ ผมจะได้เห็นนะพอเห็นแล้วผมก็จะตอบแน่นอนนะครับ สำหรับท่านซึ่งเห็นคอมเมนต์บางครั้งมันหายไป อันนี้ไม่ใช่ผมลบนะครับ <laughs> ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นเพราะว่า YouTube ของเขาเองเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมนะครับ เพราะขนาดโพสต์ของผมเองมันยังหายเลยนะครับ แต่ตามสันนิษฐานของผมคิดว่ามันหายเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราโพสต์ เยอะๆเนี่ยมันน่าจะมี limit อยู่ตัวหนึ่งก็คือเป็นหน่วยความจำของ YouTube ในแต่ละคน เช่นว่าถ้าท่านโพสต์แบบเยอะๆแล้วเนี่ยหน่วยความจำของท่านอาจจะเต็มไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็เลยทำให้ข้อความของท่านไม่สามารถโพสต์เพิ่มได้แล้วมันก็จะหาย ยกเว้นว่าท่านโพสต์เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยอาจจะยังอยู่ได้นะครับ เพราะอย่างของผมผมโพสต์ยาวๆปุ๊บอ้าวโพสต์ปุ๊บหายปั๊บเลยอะไรอย่างเงี้ยตัวผมก็เป็นนะครับ ก็ไม่ได้แปลกนะครับ แต่ส่วนบางครั้งถ้ามันเป็นโพสต์ที่ เป็นการพูดคำหยาบคำไม่ดีอย่างเงี้ยอันนี้ผมลบแน่นอนนะครับ ผมจะไม่ปล่อยทิ้งไว้ใน YouTube เพื่อสร้างแรง ที่เป็นกระแสลบแน่นอน อันนี้ลบทิ้งแน่ๆนะครับ หรือว่าคนที่เอาข้อมูลที่มันไม่ถูกต้องไม่ตรงนะครับ ผมก็จะลบออกเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ไม่ต้องแปลกใจถ้ามันหายไปนะครับ แล้วบางครั้งถ้าเกิดว่า เราให้คำหยาบอะไรอย่างนี้มา อันนี้ผมจะแบนออกจากช่องแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ผมก็ไม่อยากจะให้ทุกๆท่านเนี่ยที่มาดูแล้วได้ แรงลบไปนะครับ ต้องการให้ได้แรงบวกไปมากที่สุดนะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยคือ เวลาที่ผมตอบคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นะผมก็ อาจจะตอบได้ไม่ทันใจนะครับมันแน่นอนอยู่แล้วผมพยายามตอบทุกวัน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะครับ แนะนำว่าคำถามที่ท่านถามมาเกือบจะทุกคำถามแล้วที่ผมสังเกตนะจะมีคนถามไปหมดแล้วครับนะจะเป็นคำถามซ้ำไปซ้ำมาถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมแนะนำว่าท่านลองอ่านคอมเมนต์ที่ผ่านๆมาจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วมันก็จะมีคำตอบของผมอยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือการที่ท่านอ่านมากท่านก็จะได้ประโยชน์มาก เพราะว่าแต่ละคนเขาอาจจะถามในคำถามซึ่งเป็นประโยชน์แล้วท่าน ไม่ทันที่คิดนะครับอันนี้หรือว่าท่านที่กำลังสงสัยอะไรสักอย่างเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องของโควิด-19 เนี่ยนะฮะท่านลองดูเรื่องของ playlist ที่ผมทำไว้นะครับ มันจะมีคำตอบเกี่ยวข้องกับทุกเรื่องเลย ผมคิดว่าเกือบทุกเรื่องแล้วนะฮะที่เกี่ยวข้องกับโควิดผมมาพูดไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็ลองหาตามหัวข้อนะครับ เพราะว่าเวลาที่ผมตอบท่านเป็นคอมเมนต์เนี่ยนะมันจะไม่สามารถตอบอะไรได้ยาว แล้วก็ลงลึกถึงรายละเอียดได้หรอกครับนะแต่ถ้าท่านไปดูวิดีโอเลยเนี่ยก็จะเป็นวิดีโอที่พูดถึงรายละเอียดไว้ด้วย ซึ่งท่านก็จะเห็นว่าหลาย ๆ ครั้ง เวลาผมตอบคอมเมนต์เนี่ยผมอาจจะตอบสั้น ๆ แต่ผมจะแนบลิงก์สำหรับ วิดีโอก่อนๆไว้ให้ท่านไปดูด้วยนะครับ แต่ท่านที่มาดูใหม่ก็ลองไปค้นดูนะครับ มันส่วนใหญ่จะมีคำตอบของท่านหมดแล้วนะครับ ส่วนท่านไหนซึ่งอ่านคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับ แล้วถ้าท่านทราบคำตอบของคำถามเหล่านั้นก็ รบกวนนะครับ ช่วยกรุณาช่วยตอบให้ผมด้วยเลยครับ ผมอ่านคำตอบของท่านแน่นอนครับนะดังนั้นท่านไม่จำเป็นจะต้องกลัวว่าจะตอบถูกหรือไม่ถูกนะครับ ถ้าท่านตอบถูกแล้ว ผมก็จะโอเคกับท่านก็จะผ่านไปนะครับ ถ้าท่านตอบแล้วมันไม่ตรงกับความเป็นจริง หรือมันมีข้อผิดพลาดอะไรเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับทำไมไหมครับ มันก็ได้เป็นการเช็คว่าตัวท่านเนี่ยเข้าใจสิ่งที่ผมอธิบายไปมากน้อยแค่ไหน แล้วถ้าผมมาอธิบายเพิ่มเติมเนี่ยแปลว่าโอเค ท่านอาจจะเข้าใจได้ไม่ถูกต้องไม่เต็มที่ไม่ทุกอย่างนะครับ การที่ท่านตอบออกมาเนี่ยจะเป็นการแสดงว่าท่านเข้าใจได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็เป็นการแก้ไขให้ถูกต้องนะครับ แล้วพอเราเข้าใจได้ถูกต้องแล้วเนี่ยเวลาที่ท่านเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้นะครับ ไปบอกกล่าวกับคนอื่น ท่านก็จะเอาความรู้ที่ถูกต้องไปใช้ด้วยนะครับอันนี้ก็เล่ามาเล่นๆ อันนี้เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงตอบทุกๆคอมเมนต์นะฮะผมต้องการใส่ใจทุกรายละเอียดเท่าที่ผมจะมีกำลังทำได้นะครับ ปัจจุบันคอมเมนต์เท่าที่มีอยู่เนี่ยก็ ผมยังมีกำลังที่จะตอบได้อยู่ แต่ถ้าในอนาคต มันมากจนถึงจุดหนึ่ง ซึ่งผมอาจจะทำไม่ไหวเนี่ย อันนี้ก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่าผมจะยังไงต่อได้นะครับ ก็ลองดูต่อไปเรื่อยๆในอนาคต เท่าที่ผมยังมีแรง ผมก็จะทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรก็ลองอย่างที่บอกนะครับ อ่านคอมเมนต์ก่อนๆดูนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ ผมเรียกว่า 99% เลยดีกว่า มักจะเป็นคำถามซึ่งซ้ำกันเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคำถามบางประเภทเนี่ยผมแนะนำว่า ท่านควรจะเลือกคนถามซะมากกว่านะครับ ยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าถามในสิ่งที่ผมไม่เชี่ยวชาญเนี่ยนะฮะท่าน จริงๆผมก็พอตอบได้นะครับ แต่ว่าตอบคำถามพวกนั้นมักจะอาจจะได้ไม่ตรงใจท่าน แล้วก็อาจจะไม่ได้ ถูกต้องครบถ้วนพอนะครับ ถ้าอย่างเช่นท่านที่มาถามเรื่องของ ถ้าแบบสมมติกระดูกข้อมันเคลื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็คงไม่สามารถตอบท่านได้นะครับเท่ากับคุณหมอโรคกระดูกหรือว่านักกายภาพบำบัดซึ่งเขาเข้าใจตรงนี้ดีกว่าผมนะครับหรือว่าบางคนก็มาถาม เรื่องอะไรที่ไม่ใช่โรคปอดโรคการนอนหลับหรือว่า ในเรื่องของโควิดเรื่องของ ICU เรื่องของการปลูกถ่ายปอดหรือภูมิคุ้มกันวิทยาอะไรพวกนี้ถ้านอกเหนือจากพวกนี้ผมอาจจะตอบท่านไม่ได้นะครับแล้วถ้าท่านอ่านคำตอบแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่มันไม่พอใจอันนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าผมตอบในมุมที่ผมเข้าใจของผมแต่ว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนั้นดังนั้นเนี่ยคำตอบอาจจะไม่ถูกต้องซะทีเดียวท่านก็ควรที่จะไปสอบถามผู้รู้อีกทีหนึ่งนะครับหรือว่าถ้าให้ดีที่สุดก็คือไม่ต้องถามก็ได้ครับถามคนที่เขารู้เนี่ยจะแม่นยำที่สุดนะครับ ยกตัวอย่างผมเนี่ยเวลาที่มีคำถามเรื่องเกี่ยวข้องกับโรคบางอย่างเช่นโรคไตอย่างเงี้ยผมจะรู้แค่ผิวเผินเท่านั้นเองไม่ได้อัปเดตเท่าทันข้อมูลนะครับผมยังไม่ถามคนทั่วๆไปเลยครับผมจะไปถามเพื่อนผมที่เป็นหมอโรคไตเนี่ยถามว่าเฮ้ย ไอ้แบบเนี้ยต้องทำยังไงนะไอ้แบบนี้ต้องทำต้องสงสัยอะไรบ้างแก้ไขยังไงผมก็จะไปถามคุณหมอที่เขาเชี่ยวชาญโรคนั้นนะครับผมจะไม่เอาเรื่องโรคไตไปถามเพื่อนผมที่เป็นหมอโรคเลือดหรอกครับเพราะว่าเขาต่อให้เขารู้เขาอาจจะรู้ได้ไม่เยอะเท่ากับหมอโรคไตถูกไหมฮะผมก็จะถามแบบนี้นะครับ หรือผมมีคำถามซึ่งเกี่ยวข้องกับ ทางด้านเลขฟิสิกส์อย่างเงี้ยผมไปถามเพื่อนผมที่เป็นหมอเขาคงจะตอบได้ไม่ดีถูกไหมครับผมก็จะไปถามเพื่อนผมที่เป็นวิศวะอย่างเงี้ยน่าจะดีกว่าหรือบางครั้งถามเรื่องปรัชญาอย่างเงี้ยถามเรื่องความสุขเรื่องจิตใจเรื่องอย่างเงี้ยนะครับผมก็พอตอบได้นะครับไม่ใช่ผมตอบไม่ได้แต่ว่าผมแนะนำว่า ถ้าเป็นผมผมก็จะไปถามเพื่อนที่เคยบวชมาเคยหรือถามพระหรือถามคนที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านนี้มากกว่าผมนะครับก็ประมาณนี้เท่าที่ผมจะพออธิบายได้นะครับวันนี้ก็มาคุยเล่นๆเท่านี้นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ